พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยืนยันมานานว่า พวกเราหมายถึงพระบรมราชวงศ์จักรีพระองค์ท่านเป็นต้นจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความ ประคบประหงม ปกป้องจากประชาชนชาวไทย เมื่อทรง เมื่อพระชนมายุสิบแปดและทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินครั้งแรก ก็ทรงกลัวรับสั่งว่ากลัว ไม่อยากจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เคยได้รับการอบรมเกี่ยวกับการเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด ท่านได้รับการอบรมมาตลอดว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินยังไงต้องทำพระองค์ยังไง แต่เมื่อเสด็จสวรรคตกระทันหัน พระองค์ รัชกาลนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัว ท่านบอกท่านเพิ่งสิบแปดเท่านั้นเอง แล้วแม่ก็มีความทุกข์เหลือเกิน ท่านบอกท่านทำสัญญากับพระองค์เองว่าจะรับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพื่อที่จะ มาเผาศพพี่ชายท่านเท่านั้นให้สมเกียรติแล้วท่านก็จะไป เพราะท่านเองท่านตั้งพระทัยจะเรียนเกี่ยวกับดาราศาสตร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ความคิดที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่มีเลย ท่านี้พอ เ, เก็บพระบรมศพเรียบร้อยแล้วท่านรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว และเสด็จกำลังจะกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ รับสั่งเล่าว่ารถผ่านหมู่คนไป ก็เสียงมีประชาชนร้องว่าในหลวง อย่าทิ้งประชาชนนะ แล้วสั่งบอกคำนี้ติด ติดตรึงอยู่ในพระทัยแน่นเลย ท่านก็ไม่ทันเห็นว่าใครร้องเรียกขึ้นอย่างนั้น ท่านก็เสด็จกลับไปและตอนที่แต่งงานก็เล่าพระราชทานแก่ข้าพเจ้า รับสั่งบอกว่ามันชื่นใจเหลือเกิน ตอนนั้นพระชนก็แค่สิบแปดเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์